ดิจิมอนคู่หูของยามาโตะที่จะคอยอยู่เคียงข้างเขาแม้ในวันที่เขาไม่เหลือใคร วันนี้SAITAMEขอนำเสนอเรื่องราวของกาบูม่อน SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ กาบูม่อนนั้นปรากฏตัวครั้งแรกใน Digimon Adventure ภาคแรก โดยการปรากฏตัวครั้งแรกของเขาปรากฏตัวในร่างของซูโนมอน ก่อนที่เขาจะร่วมมือกับดิจิมอนอีก 6 ตัว ต่อสู้กับคูอากามอน จนกลายร่างเป็นกาบูม่อน และปราบคูอากามอนลงได้สำเร็จ กาบูม่อนนั้นเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างมีความขี้อายสูง เขามีเสื้อคลุมที่คอยปกปิดร่างกายของเขาไว้ตลอดเวลา เพื่อให้ความอบอุ่น และทำให้เขาดูน่าเกรงขามท่าไม้ตายของกาบูม่อนก็คือ Blue Buster ที่เป็นการพ่นน้ำแข็งที่มีลักษณะคล้ายเปลวไฟออกมาจากปาก โดยที่ความรุนแรงของมันนั้นเทียบเท่ากับเบบี้เฟลมของอากุมอนเลยทีเดียว และร่างพัฒนาของกาบูม่อนก็คือการูรูมอนที่มีรูปร่างคล้ายกับหมาป่า มีขนที่แข็งแกร่ง เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเราจะได้เห็นการูรูมอนครั้งแรกในตอนที่เด็กที่ถูกเลือกถูกซีดรามอนเล่นงานท่าไม้ตายของการูรูมอนนั้นก็คือ Fog Fire เป็นการพ่นน้ำแข็งออกมาจากปากเพื่อแช่แข็งศัตรู จากนั้นร่างพัฒนาต่อมาของการูรูมอนต้องใช้ตาสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพและแท็กเพื่อจะทำให้การูรูมอนนั้นกลายร่างเป็นวอลการูรูมอน ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นยามาโตะต้องมาทำงานในร้านอาหารเพื่อช่วยโจ แต่ก็ถูกกลั่นแกล้งด้วยพวกของพิโคเดวิมอนจนทำให้ยามาโตะนั้นต้องผิดใจกับโจ แต่สุดท้ายเขาก็มารู้ความจริง และทำให้ตาสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพนั้นส่องแสงการูรูมอนจึงกลายร่างเป็นวอลการูรูมอน ซึ่งมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับการูรูมอน แต่เป็นการยืนสองขาและสวมใส่เสื้อผ้า มีรูปลักษณ์เป็นครึ่งคนครึ่งหมาป่า แต่มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยอาวุธหลักของร่างนี้ก็คือกรงเล็บและลูกเตะที่รุนแรง ถึงขั้นสามารถใช้จัดการกับดิจิทามอนลงได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว และร่างพัฒนาขั้นสุดยอดก็คือเมทัลการูรูมอนที่เกิดขึ้นจากการทำตามคำทำนาย โดยการใช้ศรแห่งความหวังที่แองเจลมอนนั้นยิงมาใส่ตัวของยามาโตะทำให้กาบูม่อนนั้นสามารถวาร์ปเปลี่ยนร่างได้ โดยเมทัลการูรูมอนนั้นจะกลับไปมีรูปร่างคล้ายๆกับการูรูมอน แต่ร่างกายทั้งร่างนั้นกลายเป็นเหล็กและมีปีกที่เป็นใบมีดเพิ่มขึ้นมาทำให้เมทัลการูรูมอนนั้นสามารถบินบนอากาศได้และเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เกือบทุกจุดในร่างกายแทบจะมีอาวุธติดอยู่ โดยอาวุธที่ติดอยู่ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นจรวดที่สามารถยิงไปใส่ศัตรูและทำให้กลายเป็นน้ำแข็งได้ นอกจากนี้เมทัลการูรูมอนยังสามารถพ่นลำแสงเยือกแข็งออกมาจากปากและสามารถแช่แข็งศัตรูได้อย่างง่ายดาย โดยเมทัลการูรูมอนนั้นร่วมมือกับวอลเคมอนเพื่อจัดการกับเวนอมวันเดมอนเท่านั้นยังไม่พอเขายังสามารถล้มพินอคคิมอนหนึ่งในดาร์คมาสเตอร์ลงได้อีกด้วย ถือได้ว่าเมทัลการูรูมอนนั้นเป็นหนึ่งในกำลังหลักของเด็กที่ถูกเลือกเลยก็ว่าได้ และเชื่ออย่างยิ่งว่าแฟนดิจิมอนในภาคแรกหลายๆคนก็ชื่นชอบดิจิมอนตัวนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเรื่องราวของกาบูม่อนดิจิมอนคู่หูของยามาโตะใน Digimon Adventure ภาคแรกขาดตกหรือผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ